โอ้โห
เส้นอะไรครับเส้นหมี่
สวัสดีครับท่านชาวเน็ตกินให้อ้วน
มันมีหมูด้วยใช่ไหมเอาผัก
วันนี้เรามาเจอร้าน ก๋วยเตี๋ยวนะเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะ30 บาทก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก 25
ก่อนมากินในออสขายพวกข้าวมันไก่อะไรเงี้ย
แล้วชามนี้เท่าไหร่ครับ30 บาทโอ้
พี่พาไปแล้วนะ
วันนี้เรามากินชาม30 บาทเมื่อวานเราไปกิน
ก็เป็นยูทูบเบอร์
ชามละ100 บาทนะ
กดตามเกือบ500,000
โอ้ยไม่ถึงหรอกป้าก็ว่า
เส้นหมูน้ำใสใช่ไหม
นี่
เส้นเล็ก
วันนี้เรามากินเขาเรียกว่า
ไม่ใช่ให้ต้มยำ
ร้านป้าก็อยู่ตรงยูเทิร์นเขาเรียกสะพานอะไรตรงนี้
สะพานข้ามไป ลงใต้สะพานข้ามลงใต้สะพานหัวนา
อ๋อ สะพานตรงสะพานหัวนานะครับตรงนี้เป็นยูเทิร์นเนาะ
ที่ว่าแยกซ้ายไปตะเกียบอะแล้วขึ้นสะพานลงใต้
อ๋อใช่นะฮะที่เป็นแยกซ้ายไปตะเกียบนะมันจะข้ามสะพานแต่ว่าของร้านคุณป้าเขาอยู่ตรงยูเทิร์นนะติดกับอู่ซ่อมรถนะ
ก็คือวิ่งเหมือนเข้าตะเกียบแล้วอยู่เทิร์นรถ
ได้
กลับไปจะไปทางไปหัวหินนะคะ
โอ้แต่ตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเลยนะโอ้โห
เอาก็ไป อะไรก่อนู
ด นี่นะครับ
บ้านมีน้ำขวดน้ำอะไร
นี่
ค่ะน้ำขวดนี่เอาไปเข้า
เราอยู่ใกล้เขาตะเกียบเราก็ต้องกินแบบตะเกียบด้วยนะ
โอ้น้ำแดง
พี่รสชาติน้ำซุปของป้าแกก็โอเคนะเนี่ย ออกจะ หวานหวานหน่อย
มาขออนุญาตป้ามาถ่ายนี่หน่อยมาดูนี่เร็ว
เฮ้ยอะไร ไหนมีอะไร
นี่
มีอะไรแนะนำ โอ
ดูความเป็นระเบียบ้เห็นไหม นี่แหละ เห็นไหมล่ะ
เนาะ แสดงว่าทำมานานหลายปีแล้วเนาะ
หมูเนื้อเห็นไหมคะมีตับมีเลือดด้วยทำน้ำตก
หมูเนื้อลูกชิ้น โอ้โหนี่ชามหนึ่งเริ่มต้นที่25 บาทโอ้โหอย่างนี้คนกินแบบแล้วชามหนึ่งเขาไม่ใช่แบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ <laughs> แล้วก็ชามใหญ่อยู่นะนี่โอ้มีไก่ด้วยโอ้โห
เอาขอชมหน่อยนะคะ
มีน่องไก่
มาพี่เปิดให้ป้าจะได้ทำให้พี่
โอ้โห อะไรนะฮะ
เปิดให้
วันนี้สีไม่ค่อยสวย
วันนี้สีไม่ค่อยสวยนะนี่ไม่สวย
นี่วันนี้ขนาดวันสีไม่สวย
วันนี้ใส่ซีอิ๊วเยอะ
อ๋อวันนี้ใส่ซีอิ๊วเยอะ
ซีอิ๊วหก
ซีอิ๊วหกไปหน่อยนึง
สามีมาแหบหอมแก้มตกกระจายซีอิ๊วกระชอกหรือเปล่านะต้องถามป้าไม่รู้พี่อำป้าไปกันแหละ
<laughs> จริงเหรอจริงเหรอ นี่ดูดิ โอ
นี่
้ ตายแล้วทำไมต้มเลยเปื่อยขนาดนี้อันนี้วันหนึ่งกี่โลครับเนื้อเนี่ย
2 โล
เอาวันละ2 โลเฉพาะเนื้อเปื่อยนะเนื้อสดอีกโล2 โลแล้วไก่ก็อีก
ทำพอฮาฮาพอทำพอฮาฮาพอ
หมูก็อีก ทำพอฮาแต่หลายอย่างมากเลย
เป็นคนขยันแต่ว่าพอเพียง
นี่ โอ้เป็นคนขยัน อันนี้เท่าไหร่ครับชามนี้30เหมือนกัน
25ค่ะ
อ๋อนี่25อันนี้เป็นหมูเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นหมู25 บาท
หมูไก่25
อ๋อไก่ก็25
ถ้าเป็นเนื้อถึง 30
โอ้ อ๋อถ้าเป็นเนื้ออย่างเดียว 30โอ้แสดงว่าทางใต้เนื้อไม่ค่อยแพงมากเหรอทำไมขายได้ราคานี้ได้เนาะ
ค่ะ ไม่เราซื้อมาถูกเราก็ขาย
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นพวกผัดกะเพรานะฮะจะเริ่มต้นที่40 บาทนะถ้าเป็นเนื้อแต่ถ้าเป็นหมูแค่30 บาทเองอะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าผมต้องมากินผัดกะเพราร้านนี้แล้วแหละ
พรุ่งนี้เช้าเจอที่นี่ไหมล่ะ
เจอกันที่นี่ได้อีกนะ
เฮ้ยไม่พี่ต้องไปจอดที่คอนโดเจ้าแล้วออกมา
อ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้ถ่าย
อ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้ขายวันอาทิตย์มันหยุดอ๋อ
อ๋อพรุ่งนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้เขาก็หยุดด้วย
เราก็หยุดด้วย
เพราะว่าหนูจะไปตั้งแคมป์ไม่ใช่เหรอคืนนี้
ไม่ไปแล้วครับคืนนี้ก็ตั้งแคมป์ที่ห้อง
อ๋อ2 คืนซ้อนแล้วใช่ไหม
ครับใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดูโอ้โหดูน้ำสีน้ำซุปเขาหน่อยโอ้โหอันนี้แสดงว่าเพิ่ง
อยากให้น้องเข้ามาถ่ายให้ค่ะเขาเป็นช่องใหญ่คนตามเขา400,000
ตั้งร้านใช่ไหมครับเนี่ย
กว่าคนมาที่หัวหินจะได้ดูไปได้แวะมากินอย่างเราบ้างไปโอ้แย่งกันกินอยู่ได้แล้วเนาะ
นี่ แต่ช่วงโควิดก็ขายตลอดอยู่เนาะ
โอ้อันนี้คนธรรมดาจอดรถระยะเอง
ถ่ายตลอด
ขายตลอดเพราะว่าเขาบอกคุณป้า
ไปคู่แล้ว
เป็นคนขยันแต่ตอนนี้เส้นผมจะอื่นหมดแล้ว <laughs> เส้นผมจะอื่นหุ้ยมีคนละครึ่งด้วย โอ้โห ขายคนละครึ่งด้วยนะครับเห็นร้านเล็กๆอย่างนี้มีคนละครึ่งอ่ะไม่ธรรมดา
ถ่าย สะพานนี่ก็รู้นะคะ
นี่ครับนี่สะพานนี่สะพานนี่เป็นยูเทิร์นนะ
รถจอดอย่างเงี้ย
นี่โหดูป้ายโฆษณาบ้านป้ายร้านป้ายป้านี่ใหญ่มากครับเป็นขายบ้าน
เหี่ยวไปเลย
ใช่ไหม ป้ายโฆษณาร้านป้าเขาเนี่ยเป็นอะไรวันเล่ทาว3นะดู โอเคขอบคุณป้านะครับนี่ ก็มาดูกันลูกค้าเขาก็มาซื้อกัน นะโอเค
นะของป้าใช่ไหมคะเสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ ยวเรามาชิม
ไป
ครับ
ของพี่ก่อน
อันนี้25ต้มยำอย่างนี้ต้องมีเบิ้ลเล็กแห้ง
อุ้ยเบิ้ลไปเถอะเพราะพี่มีขนมปังแล้ว
เล็กแห้งต้มยำ โอเคมากินกันพี่ของพี่ต้องนั่งไม้นะพี่นั่งพลาสติกไม่ได้นะครับ
ถูกต้อง
<laughs> ต้องพี่ต้องนั่งไม้นะดู
ป้าขออนุญาตลูกชิ้นปิ้งมากินด้วยนะ
<laughs> แล้วอาจจะเสียค่าชาร์จ
นี่เอาที่ใส่ไอ้นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่มาพี่ถูกใจป้าพี่ต้องไปจัดป้าแล้ว
เอาละพี่ ป้าน่ารัก คุณป้าน่ารักครับ
คนแถวนี้ก็น่ารักนั่นแหละ
นี่ แต่คนเพชรบุรีนี่เขาใจดีเนาะไอ้คนประจวบนี่เขาใจดีเนาะหัวหิน ป้าเป็นคนที่นี่พื้นเพอยู่นี่เลยเหรออ๋อ ป้าเขาพื้นเพอยู่ที่นี่ วันนี้จัดก๋วยเตี๋ยวอีกมาเมืองทะเลทำไมกินแต่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เนื้อมันกินง่ายตอนเช้า แต่เมื่อคืนนี้เราก็กินร้านเจ๊เขียวแล้วก็สุดยอดนะแต่วันนี้ตอนเช้ามาก็แก้แห้งหน่อยนะกินก๋วยเตี๋ยวนี่ โอ้โห เนื้อนุ่มมาก นุ่มกว่า ร้านอื่นที่เคยกินที่นี่มั้ง ถ้ามันไม่นุ่มเนี่ยมันจะติดฟันเลยแต่วันนี้กินไม่ติดฟันเลยครับมันนุ่ม อันนี้30 บาท ให้เนื้อเยอะนะเนี่ย มีลูกชิ้นด้วย ว้าว ก็มีอาหารตามสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรานะครับ ข้าวไข่ดาวไข่เจียวอะไรพวกนี้มีหมดเลยมีมะมงมาม่านะครับ นี่ผมกินแบบไม่ต้อง ปรุงเลยนะเพราะว่ารสชาติมันโอเคนะอันนี้คือเด็กมากินแบบกินแทนโจ๊กตอนเช้าได้เลยเนี่ยอร่อย แต่พี่ปาไปไหนไม่รู้ พี่ปาน่าจะกินแล้วนะครับก็ ร้านนี้น่าจะเปิดแต่เช้านะอยู่ตรงยูเทิร์นพอดีเลยหาง่าย แต่ที่จอดรถไม่รู้ว่า ใครขับรถยนต์มาอาจจะแอบจอดแถวๆนี้หน่อยนะหรือไม่ก็ต้องไปจอดใต้ยูเทิร์นน่าจะให้ อร่อย แล้วก็ประมาณนี้ ก็วันนี้เรามีโครงการที่จะไป ปรานบุรีฮะเดี๋ยวเราจะไปปรานบุรีต่อนะครับแต่ว่าวันนี้เอารถมาถ่ายมันเครื่องก่อนก็เลยมาเจอ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณป้านะ ใครมาหัวหินอย่าลืมแวะทานนะครับตอนเช้านะ เพราะว่าเที่ยงบ่ายโมงก็น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะเพราะป้าทำไม่เยอะครับ ทำอย่างละโล2 โลโล2 โลอะไรเงี้ย รวมเบ็ดเสร็จก็น่าจะสัก10 โล <laughs> อร่อย แล้วป้าเขาใช้เส้นเล็กคือถ้าไปกินที่ไหนแล้วเส้นเล็กไม่มีกลิ่นอับนี่แสดงว่าใช้เส้นเล็กใหม่วันนั้นเลยนะครับ ถ้าวันไหนที่ผมไปกินแล้วไปเจอเส้นเล็กอับโอ้โหผมถอยเลยนะ
อ้าวป้าคะขนมปัง
กินแต่เนื้อกับลูกชิ้น
นี่มีอะไรนะองค์ปู่พญานาคให้เลย
โอ้โหดู
อะไรนะแล้วก็ธูปนะคะงวดหน้าแล้วกัน
งวดนี้มันผ่านไปแล้วอย่าพูดถึงมัน
อ้าวก็หนูก็แทงไม่ทันกันนะหนูมาดูที่ป้ามีที่อะไรขายบอกนะทีมงานหนูขายที่ก็สบายๆตรงๆไม่มีบวก ออกสื่อทั่วไปขายได้ก็แบ่งกันกินขนม
ป้าบอกว่าป้าไม่ขายหรอกป้ามีแต่จะซื้อเพิ่ม
นี่ อันนี้กินแล้วนะ
เป็นไง มากินเลยครับ
นี่จะมาถ่ายเพื่อ
โอ้โห ก็ถ่ายก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็อีกหนึ่งเมนูที่น่ากินมากคือ25
เนี่ย
บาทคุณมีเงิน100 บาทคุณกินไม่หมดหรอครับ
อาจารย์พาอาจารย์มาที่นี่เนาะ
โอ้โห
สักวัน
สักวันนะมาดูพี่ปา
หยุดเฉพาะวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาอาจารย์มา
หยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเขาก็อยากหยุดกับลูกกับหลานอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับครอบครัวบ้างนะครับเอาพักผ่อน ก็วันอาทิตย์ส่วนมากคนมันก็จะ เนาะไม่ทำงาน
อันนี้เขาก็ขายช่างไงขายช่างที่อู่ขายอะไรไปด้วยนะ
อ๋อ แสดงว่าพรุ่งนี้อู่ก็หยุดด้วย
ถูกต้อง
โอ้ คืออย่างน้อยๆเนี่ยช่างนี่ต้องมาเซ็นร้านนี้เอางั้น <laughs> มีเซ็นบ้างไหมป้ามีบ้างแหละ
แล้วเมื่อก่อนอ่ะเป็นเยอะ
แต่ก่อนไปเซ็นเยอะช่วงนี้ไม่ค่อยเซ็นละอ๋อเพราะเราไม่ให้เซ็น
ช่วงนี้ป้าก็ไม่ให้เซ็นแล้วเหมือนกันกูก็แย่แล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่า ช่างเขามีเงินมากขึ้นนะไม่ใช่นะกูก็เยอะ
ป้าบอกกูก็ไม่ไหวแล้วอะฮะเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหม
เออหาดีนะแต่บางคนอาจจะแบบเนาะกินรายอาทิตย์เลยนะ1 อาทิตย์จ่ายทีนะ
ของป้าปรุงมาหรือยังคะแบบปรุงยังนะคะ
ใส่กับน้ำตาล
ใส่น้ำตาลคือพริกก็เพิ่มเอา อันนี้ครบสูตรเลยนะ
ที่ร้านพี่ปรุงเลยนะแต่ก่อนหนูขายอยู่บ้านดวงแก้วไงติดกับชิเกด้าก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอ่ะ นั่นคือสูตรร้านพี่คือปรุงเลยไงทาน
อันนี้จะใส่ภูเขาทองนะจะน้ำตาลคลุกคลุกน้ำมัน
ดูดิ แล้วเห็นร้านเล็กๆอย่างเงี้ยเขาสะอาดหมดเลยนะคือทุกอย่างนี่เขา
ดูดินี่ขอดูเป๊ะเป๊ะนี่ริมถนนนะ
ใช่เป๊ะเลยนี่คืออยู่ติดถนน
นี่ริมถนนนะโอ้โหแล้วดูนี่
นะไม่มีฝุ่นเลย
นี่ไม่มี ฝุ่นเลยนะมาเลยนะคะ
ไปเจอบางที่ไอ้แค่น้ำตาลเขี่ยยังเขี่ยไม่ลงเลย
แข็งอีกต่างหาก
แกง
น้ำตาลแข็งนะอันนั้นนะมึนมาก
อันนั้นมันโดนไม่รู้ก็
แล้วเบื่อไหมน้ำปลาพริกที่มันติดติดตูดแล้วแบบพริกเน่าๆแล้วอะกูก็เซ็งมากเลยจะขอเพิ่มก็จะว่ากูเยอะเนาะกูก็ไม่กินนะคะ
ถามจริงๆไม่คิดจะทำความสะอาดบ้างเลยเหรอ ขายดีอะไรขนาดนั้นใช่ป่ะ
ประมาณนั้นดูสิคะ25 บาท
อันนี้เขาเรียกว่า
ขนาดไซส์ไปยังกินจานเดียวอ่ะ
โอ้ขนาดไซส์พี่ปานยังกินจานเดียวเขาคอยดูนะมันจะกินจานเดียวจริงหรือเปล่านะ
จริงจานสองก็อย่าไปถ่ายดิชามลงไลฟ์
นั่นไงบอกว่าอาจารย์ต่อจะไปถ่าย
คนเขารู้ความจริงเขาก็ไม่รับเลี้ยงเลยอ่ะ
โอ้แบบ เนี่ยเส้นเล็กต้มยำเนี่ยโอ้
นี่เป็นไงเป็นไงแล้วดูความมันดีที่ขนาดไม่สั่งพิเศษนะบางเจ้านะต้องไปย้ำบอกขอน้ำมันกระเทียมเจียวเยอะๆนะคะเพราะหนูคลุกไม่รอดเส้นกอดกันสนิท
อันนี้ครบสูตรเลยนะคือ
นี่ดูสิมีผักบุ้งด้วยนะ
น้ำตาลนะแล้วก็มีถั่วนะบางร้านนี่ถั่วไม่มีนะ
แต่พี่ก็กินก๋วยเตี๋ยวพี่ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะหมายถึงว่า
เออเหรอ มันหวานอยู่แล้ว
ถ้าว่าไม่ พี่เป็นคนหวานนะฮะ มันประมาณนั้นนะ
เหรออันนี้มุกใช่ไหมพี่
ไม่สังเกตเฮ้ยมุกเลย
อุ้ยกลิ่นหอม
ไม่ชอบหวานไม่ชอบหวาน
ยังไงผมว่าพี่เบิ้ลแน่ๆเลยถ้าเกิดเมื่อเช้าพี่ไม่ได้กินอะไรมา
พี่ยังไม่ได้กินอะไรแต่ว่าพี่ไม่เบิ้ลเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องพาหนูไปกินที่ปากน้ำปานอีกเจ้าหนึ่งร้านประจำพี่
ผมว่าพี่ต้องเบิ้ล อ๋อจะไปกินปากน้ำปลาอีก
ถูก
อย่าบอกนะจะกินก๋วยเตี๋ยวอีก
แน่นอนแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะคราวนี้
อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา
อ้าวเส้นปลานะลูกชิ้นปลาเขาทำเองนะจ๊ะ
อ่ะ ก็ยังดีนะเราก็ยังได้มาเห็นเขาเรียกว่าวิถีชีวิตคนหัวหิน
จานเดียวก่อนนะป้าวันนี้
เดี๋ยวพูด
เพราะหนูคิวหลายร้านเหลือเกินหนูต้องพาไปร้านเพื่อนหนูด้วย
นี่บู นี่ วันนี้โชคดีนะไม่รู้คุณยายคุณป้าชื่ออะไรไม่รู้
ป้าชื่ออะไรคะที่น้องถาม
อ๋อชื่อตันจ้ะ
ปั่นนะคะ
ตันตัน
ตัน
ตันโอ้โหชื่อเก๋มากเลยนะคุณสมัยก่อนชื่อตันนี่เก๋นะ
เอ๊ะไม่
ไม่ค่อยมีนะชื่อโบตันหรือเปล่าคะ
ค่อยได้ยินชื่อนี้นะ โอ้
โอ้
ยหนังเสือฉายจีน
ละคร ละครเอกโบตันโบตันไง
จริงเหรอ ชื่อมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับคุณยาย โอ้โห
ป้ามั่งยายมั่งกูว่ามึนแล้วนะคะ
ประมาณนั้น
ถามจริงเมื่อคืนเมาไหม
ไม่เมา แค่
ไม่กล้าโทรหรอกเพราะว่าห่วงแค่ว่าจะให้ไปลากที่ทะเลไหนเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ว่าเผื่อหนุ่มๆว่าไป
อุ้ยทะเลสวย เมื่อคืนทะเลตรงเฟอร์รี่ไง สวย
อ้าวก็โค้งเลยไงโค้งวัดอุทยานปราณนั่นแหละโค้งเดียวกันไปใช่ไหม
ใช่ ของผมอ่ะเข้า
อ๋อหน้าทะเลหน้าทะเลไม่ใช่ตรงนั้น
อุ้ย
หน้า
โรงแรมคนก็มาเยอะนะเมื่อวานเนี้ยเขาก็เนาะวันศุกร์เมื่อวาน คนเริ่มมาเยอะ
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยนี่อร่อยมากเขาบอก
ผมกะแล้วไงผมก็เห็นดูสีสันดูกลิ่นแล้วล่ะคือแบบไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อย
ดูกลิ่น
ได้ดูกลิ่นดมกลิ่นรู้
ดมกลิ่น
ดมกลิ่นแบบว่ามันมีเผ็ดเปรี้ยวหวานนะแล้วมีกลิ่นถั่วหอมๆอ่ะโอ้ยมันใช่แล้วนะ
อืดหมดแล้วของคุณน่ะ
นี่ ใช่
ไม่ลงใช่ไหมด้วยความรัก FC ไม่มีลง
อาย
ช่วยเช็ด
อร่อยโอเค
อืดหมดแล้วขอน้ำป้าเพิ่มหน่อยไหมได้แล้ว
ไม่พอแล้วขอบคุณที่ตามครับกินให้อ้วนเลยกับ ร้านคุณป้าหรือคุณยายบัวตันเนาะอยู่สะพานยูเทิร์น ติดกับ ศูนย์ตรอนะครับของร้านตำแก๊สบ้านร้านเพื่อนพี่ป่าเขานะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะว่าเราจะไปอยู่กันที่ไหนนะคลิปนี้ก็
ครับ ครับ เดี๋ยววันนี้
คนไหนชอบ
ชมจะพาชวนชิมพาชัดชัยชมไม่ถ่ายให้ชัดชัยวันนี้พาชัดชัยเที่ยวก่อน
ครับ ครับ โอเค
ครับ
ประมาณนี้นะแต่เราก็อย่าลืมนะใครมีที่มีทางหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีนะฮะอยากขายอยากซื้อติดต่อเรามานะครับนะ
บอกเบอร์โทรด้วยสิคะคุณอ่ะ
00639182509ของพี่ปา
โอ้ย 0863670760
ครับผมในไลน์
ชมปลาค่ะ CHOM_ ปลา PLA ปลาค่ะ
ครับผมส่วนของผมไลน์นะครับชันชัย61นะครับ CHARNCHAI 61นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ